ในไต้หวันก็มีการเพาะเลี้ยงปูขนที่มีชื่อเสียงและก็รสชาติถูกปากบรรดาคอปูไต้หวัน ซึ่งปีนี้นะครับฟาร์มที่เหมียวลี่ก็ได้นำเข้าปูขนพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากเซี่ยงไฮ้ที่มีชื่อว่าพันธุ์หยกขาวเข้ามาเลี้ยงนะครับเกษตรกรเลี้ยงปูขนไต้หวันบอกว่านำเอาพันธุ์ใหม่มาเพาะเลี้ยงที่นี่ส่วนเทศบาลเมืองเหมียวลี่ก็บอกว่าในปีนี้ฟาร์มในเขตเหมียวลี่เพาะเลี้ยงปูขนรวมทั้งสิ้น สามจุดสอง แสนตัว นอกจากจะมุ่งเพาะเลี้ยงปูขนแล้วยังนำเข้าพันธุ์หยกขาวเข้ามาเลี้ยงที่นี่ด้วยนอกจากจะมีลำตัวขาวโพลนสะอาดสะอ้านเตะตาแล้วยังมีเนื้อนุ่มถูกปากกว่าปูขนพันธุ์เดิมอีกด้วยครับส่วนราคานั้นก็ย่อมเยาไม่ได้แพงกว่าพันธุ์เก่ามากนักนะครับ คุณเฉินซูอี้เกษตรกรเลี้ยงปูขนเหมียวลี่บอกว่าตอนนี้ได้นำเข้ามาทดลองเลี้ยง ห้าพันห้าร้อย ตัวหากได้ผลดีปีหน้าก็จะนำเข้ามามากขึ้นสำหรับสนนราคาในปีนี้เนื่องจากไต้ฝุ่นกระท้อนสร้างความเสียหายพอสมควรทำให้ราคาใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาขนาดน้ำหนักตัวละ สี่ขีดตกประมาณ ห้าร้อย เหรียญไต้หวันคาดว่าในช่วงหลังวันชาติก็จะได้ลิ้มรสชาติของปูขนพันธุ์หยกขาวนี้นะครับกฤษณัย สายประภาสรายงาน